สวัสดีครับ กลับมาพบกับงานไม้ homemade อีกครั้ง วันนี้ ผมจะมาเรียกว่าอะไรดีรีเมควิดีโอความปลอดภัยในการใช้โต๊ะเลื่อย หลังจากที่วิดีโอแรกผมทำไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ตอนนั้นยังใช้โต๊ะเลื่อยตัวเก่าอยู่ มีปัญหาคือเสียงมันเบานะครับ ตอนนี้ผมไปจิกไมค์ <laughs> จากคนแถวนี้มาเป็นไม้ลอย เพราะฉะนั้นน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงละ แล้วก็เป็นโต๊ะเลื่อยตัวใหม่ โอเค เดี๋ยวเรา รีเมควิดีโอกัน มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องการแต่งกายของเรา เป็นพื้นฐานอยู่แล้วการทำงานช่างทุกประเภทจะต้องแต่งกายให้รัดกุม ถามว่านาฬิกาเนี่ยใส่ได้ไหม จริงๆใส่ได้นะ เพราะว่าเราใส่ให้มันกระชับอยู่แล้ว แต่ว่าผมแนะนำว่าถอดเถอะ ไม่ใช่อะไร มันจะเปื้อน <laughs> ส่วนนี้ล่ะ พวกเครื่องประดับสายสงสายสิญจน์ อันเนี้ยหลวงพ่อบอกว่าถอดเถอะโยม <laughs> เพราะว่ามันเนี้ย มันมีโอกาสจะเข้าไปเกี่ยวกับใบเลื่อยหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็ถอดเถอะ ต่อไป เป็นอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่มาด้วยกันกับโต๊ะเลื่อยที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ให้ครบเถอะ แต่ว่า ตัวผมเองเนี่ยแอบ <laughs> อันนี้เป็นข้อเสียนะ แอบไม่ถนัดที่จะใส่ตัวครอบใบนะครับ จริงๆถ้าใครเป็นไปได้ใครเริ่มแต่แรกก็ใส่ไปเถอะนะครับ มันจะได้ชิน อันนี้เดี๋ยวผมก็พยายามจะใส่อยู่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ตัวที่อยากให้ใส่ไว้ตลอดเวลาก็คือตัวนี้ Riving Knife นะครับ Riving Knife คือตัวกันไม้หนีบเดี๋ยวหมุนใบเลื่อยขึ้นมาให้ดู เวลาเราเลื่อยไม้ นี่คือไม้เนาะเวลาไม้ผ่านใบเลื่อยเนี่ย คลองเลื่อยมันจะประมาณ2มิล ถ้าบางที เป็นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อแข็งเนี่ยเวลามันโดนตัดแล้ว มันพยายามจะบีบเข้าหากันมันไม่ยอมฉีกออกจากกัน มันก็จะมาหนีบ มันจะมาหนีบอยู่ข้างหลังใบเลื่อยเนี่ยแล้วโดนฟันเลื่อยเกี่ยว ดีดขึ้นมา กลายเป็น kickback นะครับซึ่งอันตรายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรามี Riving Knife เนี่ยเวลาไม้มันพยายามจะหนีบเนี่ยมันจะติด Riving Knife ก่อนเราก็จะดัน ผ่านออกไปได้นี่คือข้อดีของ Riving Knife นะครับ การตั้งใบเลื่อย ตั้งแบบนี้ดีไหมจะได้ตัดได้ เร็วดี จริงๆแล้วการตั้งใบเลื่อยเนี่ยควรตั้งให้ฟันเลื่อยเนี่ย โผล่ พ้น ไม้ที่เราจะตัดมาสัก1ฟันเลื่อยนะครับก็ประมาณ5มิลทั้งโต๊ะเลื่อยวงเดือนแบบนี้นะแล้วก็เลื่อยวงเดือนที่ใช้มือถือแล้วใบเลื่อยอยู่ข้างล่างควรให้พ้นแค่นี้ นอกจากจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วเนี่ยความปลอดภัยยังไงก็คือเห็นไหม อันนี้มันมีพื้นที่ที่ใบเลื่อยโผล่มาแค่นี้แต่ถ้าเกิดเราเอาขึ้นสูงเนาะ นี่ยังขึ้นไม่สุดนะ เอาขึ้นสูงเนี่ยพื้นที่ที่ใบเลื่อยโผล่พ้นขึ้นมาเนี่ยมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเกิดอันตรายจะเกิดขึ้นได้มากรวมถึงรอยตัดด้วยถ้าเราเอาขึ้นสูงๆอย่างนี้เนี่ย รอยตัดไม้มันจะไม่ค่อยสวย ในขณะที่ถ้าเรา ตั้งแบบที่เหมาะสมเนี่ยรอยตัดจะสวยกว่าอันนี้เป็นเรื่องทางเทคนิคนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดก็ Google ดูได้เลยแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยลองทำดูเลยง่ายๆแต่แบบเนี้ยรอยตัดสวยกว่าแน่นอนต่อไปเป็นเรื่องของการป้อนไม้เข้าสู่ใบเลื่อยนะครับฝรั่งเขาใช้คำว่า never ever แปลเป็นไทยก็คืออย่าแม้แต่จะคิด อย่า free hand เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการตัด cross cut ตัดขวางเนี่ยหรือตัด rip cut ตัดตามยาวนะครับ อาจจะมีคนบอกว่าเคยเห็นช่างที่มาทำบ้านเขาก็ตัด free hand กันนะอันนั้นเป็นความ สามารถเฉพาะตัวของช่างนะครับซึ่งเราไม่ใช่ช่างเราเป็น diy เราเอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะนะครับ ถ้าอยากตัดขวาง ก็ใช้นี่ รั้วตัดขวางไมเตอร์เกต แล้วเวลายืนนะครับพยายามยืนเอียง ไปด้านใดด้านหนึ่งที่เราถนัดจับไม้ให้แน่นแล้วก็ ตัดผ่านไปเรื่อยไป เนาะ อย่าไปยืนตรงๆนี้นะ <laughs> ยืนตรงๆนี้เกิดมัน kick back เนี่ยมันพุ่งเข้าตรงๆโดนตัวเต็มๆเลยนะครับไอ้โดนเนี้ยว่าหนักแล้วถ้ามันสูงขึ้นมาโดนหน้าเนี่ยโอ้โห นะครับ ต่อไปแล้วถ้าเกิดเราอยากตัดซ้ำให้มันยาวความยาวเท่าเดิมล่ะสมมติว่าเราอยากได้ความยาว ประมาณนี้ จากใบเลื่อย มาถึงนี่สมมติอยากได้ประมาณนี้อยากให้มันเท่าเดิมซ้ำๆ ก็ใช้วิธีทำ stop box stop box ก็คืออะไรก็ได้นะครับมาหนีบไว้ หนีบไว้ ตัดซ้ำชั่ว ขาดแล้วสมมติเอาท่อนใหม่มา ชนปั๊บ หลบนิดนึงชั่ว นั่นแหละ สำคัญคืออย่าลืมยืนเบี่ยงนิดนึงเนาะนี่คือการใช้ stop box แบบที่1แล้วถ้าเกิดมันยาวมากสมมติ reference เป็น stop box เลยได้ไหม แบบเนี้ย แล้วก็ยืนหลบ แบบนี้ ได้ไหม เหมือนจะได้แต่ว่าจริงๆแล้วก็แอบมีความอันตรายนะครับเพราะว่าเราตัดผ่านไปอย่างนี้เนาะมือเราจับอยู่อย่างเงี้ย ไม้บางทีมันใบเลื่อยมันมีการ เขาเรียกอะไรนะไม้มันมีการบิดตัวเล็กน้อยไม่ว่าจะอาจจะเกิดจากเราจับไม่แน่นหรือไมเตอร์เกตมันมีการคลอนเนี่ย แล้วด้านหนึ่งมันถูก กดถูกดันไว้ด้วยใบเลื่อยที่กำลังหมุนด้วยความเร็วสูงอีกด้านหนึ่งโดนดันไว้ที่ rip fence ที่มันล็อกแน่นเนี่ย มันอาจจะเกิดอาการ kick back ได้ เอ้าแล้วทำไงอ่ะ วิธีแก้ก็ใช้ stopper ครับแต่ว่า stopper เนี่ยคราวนี้มันจะไปอยู่ที่ rip fence เราก็เอาตัวนี้นะครับ อะไรก็ได้จริงๆอ่ะ มาแล้วก็หนีบ แล้วความยาวที่เราต้องการจะนับจากตรงนี้ตรงปลายไม้มาจนถึงใบเลื่อย โชว์สังเกตว่าเวลาเราตัดเนี่ย ดันขึ้นมาเมื่อไม้ถึงใบเลื่อย ปลายไม้ด้านนี้มันจะเป็นอิสระละมันจะไม่มี reference ดันแบบนี้จะปลอดภัยขึ้นอย่าลืมยืนเบี่ยงนิดนึงนะครับ เห็นไหมไม้จะอยู่นี่คือ stop box พอเราตัดท่อนแรกเสร็จท่อนต่อไปเอามาสมมติในท่อนใหม่มาก็ชนที่ stop box ตรงนี้นะครับ จับแล้วก็ดันตัดขึ้นไปแบบนี้ปลอดภัยขึ้น ถ้าไม้แผ่นใหญ่สมมุติแบบนี้อึ๊บ เราก็จะเอาด้าน เรียบชนรั้วเนาะ แผ่นใหญ่แบบนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหานะเราส่งไม้เพราะมันมีพื้นที่เยอะนะครับแต่ว่ามันจะเกิดปัญหาเวลาเราตัดแผ่นเล็ก อย่างแผ่นนี้ จะซอยครึ่ง ชึบ การตัด rip cut ให้ปลอดภัยเนี่ยอย่างแรกเลยคือใบเลื่อยกับ รั้วเนี่ยจะต้องขนานกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรั้วมันบีบเข้าหาใบเลื่อยเนี่ย เวลาตัดไปแล้วจนถึงพอไปถึงจุดที่รั้วกับใบเลื่อยมันบีบเข้าหากันเนี่ย มันจะหนีบไม้แล้วก็เกิด kickback เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้มั่นใจว่ารั้วกับใบเลื่อยเนี่ยมันขนานกันจริงๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อพื้นที่มันน้อยเนี่ย อันตรายมากที่เราจะใช้มือ เปล่าๆดันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมี push stick มาให้ก็คือตัวดันไม้ถ้าไม่มีก็สามารถ DIY ทำเองได้เนาะ แรงในการดันไม้ทิศทางในการดันไม้ ให้เห็นภาพชัดๆมันจะมี3ทิศนะครับทิศแรกก็คือแน่นอน เราจะ กดลงก่อน กดลงทิศที่2ก็คือดันไปข้างหน้า เพื่อส่งไม้เข้าสู่ใบเลื่อยและทิศที่3คือ ดันเนี้ยก็คือดันให้ไม้เนี่ยมัน วิ่ง ชนกับรั้วไปตลอดจนสุด3ทิศทางนะเพราะว่าทำไมต้องกดลงเพราะเวลาไม้วิ่งเข้าถึงใบเลื่อยเนี่ย มันจะมีแรงจากใบเลื่อยพยายามยกไม้ขึ้นเราก็ต้องกดไว้ด้วยถ้าเราไม่กดมันยังมันตีกลับเนาะ2แน่นอนอันนี้ต้องดันไปข้างหน้าเพื่อให้มันตัด และ3ต้องดัน เข้าด้านนี้ด้วยเพื่อให้มันขนานไปกับรั้วถ้าเราไม่ดันด้านนี้บางทีมันอาจจะแอนนิดนึงทำให้ เราตัดได้ไม่ตรงนะครับนี่คือการ ตัด rip cut แล้วเราต้องการตัดเอียง bevel cut เนี่ยสมมุติเอียงแนวยาว นะครับ ทำไงเอาไม้ไว้ด้านนี้ดีไหมไม้ไว้ด้านนี้หรือไว้ด้านนี้ดี ควรเอาไว้ด้านนี้นะครับรั้วมา เพราะว่าสังเกตว่าเวลาเราตัดไปแล้วเนี่ย พอตัดผ่านไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะค่อยๆบานออกก็คือมันจะมีพื้นที่กว้างแต่ว่าถ้าเราเอามาไว้ด้านเนี้ย ใบเลื่อยเนี่ยมันจะมีการ เขาเรียกอะไรมันสอบเข้าอะโอเคแหละว่ามันขนานกันกับรั้วแต่ว่าองศาที่มันสอบเข้าเนี่ยมันจะ กดไม้ไว้นะครับอาจจะทำให้เกิดการติดการหนีบแล้วก็เกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นใช้ด้านนี้ วันนี้ผมก็ทำการรีเมควิดีโอตัวเองแต่ว่ามันอาจจะ รายละเอียดซึ่งตอนนั้นผมใช้คำว่ารายหยาบตอนนี้รายละเอียดแบบหยาบกว่าตอนนั้นอีกนะครับเพราะว่าอยากทำให้มันสั้นที่สุดแต่ก็คิดว่าน่าจะยาวอยู่เนาะอ่ะเราก็ อาราธนาหลวงพ่อกลับคืน วันนี้งานไม้ homemade ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้กับการใส่นาฬิกา เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ